ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาอนุมัติการก่อสร้างกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก โดยการก่อสร้างกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก เป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอด งานพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ การออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมของกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ตั้งอยู่บนแนวคิดเรื่องจักรนารายณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพบก ซึ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเส้นโค้งของตัวจักรและใบจักรเปรียบเป็นป้ายรายนามกำลังพลของกองทัพบกที่สละชีพในการปฏิบัติภารกิจนับตั้งแต่เริ่มมีการจัดตั้งทหารประจำการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้แก่ สงครามโลกครั้งที่ 1 กรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส สงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม การป้องกันประเทศ การต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ และการรักษาความสงบเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยแท่นรายนามกำลังพลกองทัพบก ซึ่งสละชีพเพื่อชาติ กำแพงอนุสรณ์กองทัพบก จึงเป็นพื้นที่นำเสนอการปฏิบัติภารกิจของทหารของกองทัพบก ตลอดจนการอุทิศให้แก่กำลังพลกองทัพบก ผู้ซึ่งเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ในการรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ เพื่อให้ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ กำลังพลของกองทัพบก และหน่วยงานภายนอก ตลอดจนประชาชนที่เข้ามาติดต่อราชการภายในกองบัญชาการกองทัพบก ได้เกิดความรักและหวงแหนแผ่นดินไทย และรำลึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษในการธำรงรักษาเอกราชของชาติ ให้ดำรงสถาพรสืบมา ทั้งนี้กำแพงอนุสรณ์กองทัพบกยังเป็นส่วนหนึ่งในการจัดพิธีในวาระสำคัญต่างๆ เพื่อสดุดีกำลังพลกองทัพบกผู้สละชีพเพื่อชาติ เช่นการวางพวงมาลาในวันกองทัพบก นอกจากนี้บริเวณด้านหลังของกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ออกแบบเป็นสวนและน้ำพุโดยรอบ เพื่อเป็นเขตแบ่งพื้นที่ปริมณฑลการใช้งานระหว่างกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก กับกองบัญชาการกองทัพบก ให้ออกจากกันอย่างชัดเจน ตลอดจนเป็นการสร้างบรรยากาศให้เกิดความร่มรื่น เหมาะสำหรับเป็นสถานที่สันทนาการ ทั้งการพักผ่อนและการออกกำลังกายของกำลังพล